ครับผมก็หลังจากที่เรา ได้ทำการใส่ปุ๋ยคอกให้ต้นมันฝรั่งในกระถางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนำมาดู ต้นมันฝรั่งนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ต้นที่ผมเคยปลูกไปนะครับ อันนี้เป็น ประมาณสามเดือนนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ต้นเขาสูงแต่ว่า ใบของเขาเหมือนจะแก่มากนะครับ นี่ฮะ ผมสังเกตนะครับ เห็นหัวเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะ ดูหัวของมันฝรั่งนะฮะที่ เริ่มโผล่ขึ้นมานี่ครับ นี่คุณผู้ชมดู หัวเขายังเล็กอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวออกนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ อ่า นะครับ เริ่มมีหัวแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอนะครับ ไปอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อที่หัวมันฝรั่งจะ พร้อมทำการเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ ดูแลไปก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกไว้สองหัวนะครับ อันนี้หัวหนึ่งนะครับ ฝั่งนั้นหัวหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมปลูกไปนะครับ นี่ครับ ต้นเขาเริ่มแก่มากแล้วนะครับ ใช้ ไม้กับเชือกนะครับ มายึด เพื่อป้องกันไม่ให้ ต้นมันฝรั่งของเราล้มนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีอีกนะแต่ผม ไม่กล้าขุดนะครับ เพราะว่าอาจจะไปโดนหัวเล็กๆนะครับทำให้ หัวมันเสียหายนะครับ อันนี้อันอันนี้เขาโผล่ขึ้นมานะครับ ผมก็เลย เอาดินออก ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ดินนะฮะตรงที่ ผมผสมไว้นะครับ เอาไป ปิดไว้นะครับ นี่ครับ สาเหตุที่เราต้อง คูนโคนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หัวมันฝรั่งเขาจะ โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเป็นการเก็บเกี่ยวนะผมจะมาอัปเดตนะถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ ชมกันนะครับว่าการเก็บเกี่ยวครั้งนี้นะครับที่ผมปลูกไปนะครับฝั่งนี้หัวหนึ่งฝั่งนี้หัวหนึ่งนะครับจะได้มันฝรั่งกี่หัวนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับก็คอยลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่นะฮะต้นต้นสูงอยู่นะผมว่า นี่คุณผู้ชมดู โอเคนะครับเป็นว่านะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ